จันจิ แฮปปี้รัก มาริโอ้ หก ปี เผยความจริงเหตุผลที่ไม่ลงรูปคู่ในไอจี ถึงจะคบหาดูใจกันมานานกว่า หก ปีแล้วสำหรับคู่รักของพระเอกหนุ่ม โอ้ มาริโอ้ เมาเร่อ กับหวานใจสาวสวย จันจิ จันจิรา จันทร์พิทักษ์ชัย แต่กลับไม่ค่อยได้เห็นภาพคู่กันสักเท่าไหร่ รวมถึงโมเมนต์หวานๆที่แฟนคลับลุ้นว่าจะมีโผล่มาสักครั้งให้ได้ร่วมชื่นใจ แต่ก็ไร้แววลงสักภาพ ล่าสุด สาวจันจิได้ให้สัมภาษณ์หลังแฟนคลับลุ้นอยากเห็นรูปคู่ โดยเจ้าตัวเล่าว่า มีรูปคู่นะแค่ไม่ลงโพสต์โชว์ชาวบ้าน มีถ่ายตลกๆ ส่วนโมเมนต์หวานก็ต้องหมั่นเติมบ้าง ถามว่าเมื่อไหร่จะใจอ่อนลงก็ไม่ดีมั้ง อยู่อย่างนี้แหละ เผื่อโพสต์ไปทะเลาะกัน เดี๋ยวก็ลบ ไม่ลงดีกว่า ไอจีพี่เขาก็ไม่ค่อยได้โพสต์อะไรเลย โซเชียลก็แค่โซเชียล รูปก็เก็บไว้ดูตลกๆเองดีกว่า แฮปปี้ แล้วเวลาถ่ายรูปคู่กัน คือพี่เขาได้ทุกมุมจริงๆ หล่อทุกมุม เสยยังดูดี เพราะพี่เขาหน้าตาดี